ร้องทุกข์กับบรรจงครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ วันนี้มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีสะพานเลียบคลองเปรมประชากรชำรุดนะครับบอกว่ารถเนี่ยวิ่งผ่านเสียงดังมากนอนไม่ได้ร้องทุกข์มาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหานี้หน่อย เราส่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามกับคุณเนยณัฐนิตครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนถึงสภาพปัญหาสะพานค่ะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้มีการนำแผ่นเหล็กมาโปะไว้บริเวณกลางสะพานนะคะสิ่งที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันเป็นเรื่องของเสียงที่ดังมากๆให้คุณผู้ชมฟังนะคะทุกครั้งที่มีรถขับผ่านเสียงสะพานเสียงเหล็กดังมากๆจนเขานอนกันไม่ได้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือตอนนี้สะพานผุพังเสียหายเยอะมากเขากลัวกันว่าวันดีคืนดีจะเกิดอุบัติเหตุรถล่วงลงไปได้รับความเดือดร้อนได้รับอันตรายนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
แล้วนอกจากดังแล้วยังผุอีกก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนจะแจ็คพอต เวลาฝนตกทีจะมีมอเตอร์ไซค์มาลื่นล้มบนนี้เยอะมากนักลงนักเรียนน่ะหมดแต่ก็ไม่มี ใครมาแก้ไขและรับผิดชอบสักทีหนึ่งอ่ะมีศูนย์ดำรงธรรมค่ะร้องเรียนไปเขาก็บอกว่าของเป็นของทางหลวงตอนนี้ถึงทางหลวงแล้วเรื่องแต่ก็ จะครึ่งปีแล้วก็ยังไม่มีอะไร จนคนแก่เนี่ยแบบแย่แล้วว่าย่ำแย่กันไปหมดแถวเนี้ยไม่ได้พักผ่อนไม่ได้อะไรมันดังมากอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแล้วแถมว่ามันจะพังลงไปอีกอบตเขาก็เคยดำเนินการให้อะไรแต่ว่าเขาบอกเขาได้ขอทำแล้วแต่ ทางกรมชลเขาบอกว่ามันไม่ไม่มีหน้าที่ของอบตเป็นของกรมชล เราก็เลยไม่รู้จะเป็นของใครกันแน่ก็เลย อาศัยช่องนี้แหละค่ะที่จะเป็นสื่อให้เราให้ได้ทำนึกว่าคนเฒ่าคนแก่นะคะ
สะพานตรงนี้มันเสียงดังมากแล้วข้างล่างมันก็จะหลุดลงไปแล้วมันผุลงไปหมดแล้วรถวิ่งเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเกิดอุบัติเหตุจะตกลงไปในคลองวันไหนรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะแยะมากเลยที่เขาลื่นล้มถลายไปอุบัติเหตุเนี่ยตลอดเป็นอย่างนี้มาหลายปีมากไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานใดๆเลยอยู่ตรงนี้นอนไม่หลับเพราะว่าเสียงมันดังมากต้องผวาตกใจตื่นตลอดเพราะว่าเสียงมันดังมาก บรรจงช่วยด้วย บรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วย
ขณะที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายมิตรบุญจันทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าวก็ให้ข้อมูลนะคะว่าสะพานที่มีการร้องเรียนนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานจริงและได้ทราบแล้วว่าเกิดการชำรุดเสียหายขณะนี้ได้มีการเสนอแผนไปยังกรมชลประทานเพื่อของงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมสะพานดังกล่าวอย่างถาวรแล้วแต่จะเข้าแผนซ่อมแซมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบสะพานค่ะ
ทันทีที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะเราสะท้อนความเดือดร้อนของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงที่ดังมากๆหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนสะพานไปยังผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือนะคะก็ได้รับคำยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะส่งหัวหน้าฝ่ายช่างกลลงพื้นที่ประเมินพร้อมหาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขชั่วคราวในระหว่างที่รองงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกีรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐชนิดเทียนน้อยรายงาน
นี่นะครับก็เป็นปัญหานะครับที่ถนนเลียบคลองเปรมประชากรตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมส่งรายละเอียดข้อมูลมาร้องทุกข์กับบรรจงได้นะครับที่เพจร้องทุกข์กับบรรจงส่งมาทางกล่องข้อความหรือว่า inbox เข้ามาใครทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้